สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการ ข่มขู่ให้ทำการสมรส คือการข่มขู่ให้ทำการสมรสเนี่ยถ้าหากว่ามันถึงขนาดที่ว่าหากไม่มีการข่มขู่และการสมรสมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นกรณีดังกล่าวแล้วเนี่ยก็สามารถฟ้องขอเพิกถอนได้โดยต้องฟ้องขอเพิกถอนภายใน1ปีนะครับนับแต่วันพ้นจากการข่มขู่ถ้าเกิดฟ้องหลัง1ปีแล้วก็จะมาฟ้องไม่ได้นะครับ คือกรณีที่ว่า ผู้ชายเอาปืนมาขู่ ผู้หญิงนะครับแล้วพาไปร่วมประเวณีแล้วก็พาไปจดทะเบียน นะครับอย่างนี้นะครับว่า สามารถที่จะเพิกถอนได้นะครับว่าการสมรสนี้ไม่ได้เกิดโดยความสมัครใจแสดงความยินยอมให้ปรากฏต่อหน้าในทะเบียนนะครับแต่ว่าเกิดจากการถูกข่มขู่นะครับเพราะฉะนั้นการสมรสดังกล่าวนี้เป็นโมฆียะนะครับบอกล้างได้นะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1776/2522 หรือในกรณีใช้กำลังบังคับนะครับ ให้หญิงนะครับต้องเดินทางมากับตนจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งถูกควบคุมตัวเป็นระยะเวลา 12 วันนะครับถูกล่วงละเมิดทางเพศขนาดมีการไปจดทะเบียน ต่อหน้านายทะเบียนก็ยังอยู่ในอำนาจการควบคุมของจำเลยและถูกข่มขู่ด้วยนะว่าถ้าไม่ยอมจดทะเบียนเนี่ยสมรสเนี่ยจะไม่ให้กลับบ้านและจะทำร้ายร่างกาย และก็จะพาไป ปล่อยในป่า นะครับจนผู้หญิงจำเป็นต้องยอมจดทะเบียนสมรสกันจะเห็นว่าการจดทะเบียนสมรสนี้ไม่ได้เกิดจากความยินยอมนะครับแต่เกิดจากการถูกข่มขู่ถึงขนาดถ้าหากว่าไม่มีการข่มขู่แล้วการสมรสนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้กรณี การจดทะเบียนสมรสดังกล่าวนะครับตกเป็นโมฆียะนะครับคือสมบูรณ์จนกว่าจะถูกบอกล้างได้นะครับ แต่ว่าจะต้อง ฟ้องไม่เกิน1ปีนับแต่วันพ้นการถูกข่มขู่ไปแล้วนะครับถ้าเกิดฟ้องเกิน1ปีนับแต่วันที่ถูกข่มขู่ไปแล้วก็จะฟ้องไม่ได้นะครับ เรามาพบกันใหม่ครับว่าคราวหน้าผมจะพูดเรื่องอะไรยังไงครับสวัสดีครับ